ครับตรงนี้เราลง อ่าลงจากเขาระเบิดนะครับ ลงมาตามทางดิน ทางดิน
ทางวิบาก
เอ่อทางดินค่อนข้างวิบาก
ดูดูสภาพรถ
ครับ
ดูสภาพรถ
ถ้าใครจะมาก็คิดดีๆก่อนนะครับ ทางดิน โอ้ย
ดูสภาพรถ
อ่าเดี๋ยวให้ดูสภาพทาง อันนี้ อันนี้ถือว่าปานีแล้วนะ สภาพทางอันเนี้ย ต้องไปดูไว้ตรงที่มันเป็นหิน ครับตรงนี้ก็สามารถชมวิวได้ เนี่ยครับก็สามารถชมวิวได้ ด้านล่างบ้างได้บ้างเล็กน้อย นะครับ แล้วก็มีร่องรอย ที่ว่าภูเขานี้ เคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อนนะครับ เพราะว่ามีร่องรอยฟอสซิลของปลาอยู่ด้วย นะครับ ปลาย่อปลาพันธุ์อะไรนะ ซีซีเล็กเหรอ่ะ
สีเล็กสี
อ๋อซีเล็กเนี่ยครับมีปลาพันธุ์ซีเล็ก
ใต้ทะเลมาก่อน
อ่าแสดงว่ายอดเขาลูกเนี้ยเคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อน ครับ มีปลาซีเล็กด้วย โอเค ครับอันนี้ก็เนี่ยสภาพ สภาพ สภาพรถที่กลิ้งมาแล้ว โอ้ คราวหลังอย่าได้มาเลย ขึ้นทางปูนก็ลงทางปูนแล้วกัน
ไม่เอาอีกแล้ว
ครับโอเคครับ